สำหรับชาวราศีเมษนะครับอ้าวดวงความรักนะของคนโสดก่อนนะเรามาพูดกันถึงเรื่องของคนโสดนะเป็นยังไงบ้างนะครับบางคนบอกแหมขอคลิปยาวๆหน่อยจัดให้นะครับเขาบอกว่าคนโสดเนี่ยนะ มันมีในเรื่องของการนะหยั่งใจให้เลือกนะถามว่างี้แหมเขาเรียกว่าอารมณ์มันเหมือนแบบอยากเบื่อเบื่อนะเขาบอกก็อยากจะมีเขาเรียกว่ามี อิสระเสรีภาพนะในเรื่องของความรักนะอยากจะไปเจอใครนะมันเหมือนว่ามันอยู่คนเดียวมาเนี่ยมันก็เอือมระอานะเขาบอกว่าถามว่ามีคนเข้ามาไหมเขาบอกว่ามันก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะแต่ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าแหมเขาเรียกว่ามันก็ออกทรงเบื่อเบื่ออยากอยากนะไออยากนะมันก็อยากหรอกนะไอเบื่อมันก็แหมมันก้ำก้ำกึ่งกึ่งนะครับก็บอกว่าถ้าว่ามันมีอะไรที่เข้ามาให้คุณเปิดใจลองดูนะครับ บางคนก็ถึงขั้นเนี่ยนะ เลยเถิดนะครับเลยเถิดไปเรื่องของการมีสัมพันธ์อะไรที่แหมมันอาจจะเป็น one night stand บ้างอะไรบ้างนะก็ถ้าว่า save ตัวเองได้ก็ save นะครับนะก็ขึ้นอยู่ว่าเอ๊ะคนอยากจะโดนเชือดหรือเปล่านะหรือว่าอยากจะไปมีอะไรกับใครแล้วก็ enjoy หรือเปล่าก็สุดแล้วแต่นะครับนะก็บอกว่าอย่างน้อยเนี่ยมีคนเข้ามาให้คุณนะ ได้ชื่นชมนะครับเขาบอกว่า ราศีเมษนะกับเอ้ยนี่มันโดนเชือดเหมือนกันเลยเนี่ยนะเห็นไหมไพ่ออกมาเหมือนกันเลย นะครับนะสำหรับคนที่โสดแล้วก็คนที่มีคู่นะครับอันนี้เรามาพูดถึงคนที่มีคู่แสดงว่า เขาบอกว่าในเรื่องของความรักเนี่ยมันก็มีในเรื่องของความมีอันตรายแอบแฝงอยู่บ้างนะครับนะทั้งคนโสดและคนไม่โสดนะนะแสดงว่า คนที่มีคู่เนี่ยนะเขาบอกว่าไอ้ความรักเนี่ยแหมมันออกจะแบบ มี passion นะโหเต็มเหนียวเลยคลั่งไคล้คลั่งรักนะแล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องเซ็กนี่แหมมันไปกันใหญ่โตนะครับนะ enjoy เรื่องเซ็กบ้างนะหรือว่าแหมเรื่องเซ็กนี่มีสะกิดกันตลอดเวลานะครับสำหรับชาวราศีเมษอะยังไงยังไงเนี่ยนะก็ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ดีแต่ว่าบางทีมันดีมันมากไปหน่อยแหมมันฮอตไปหน่อยนะครับนะดังนั้นเนี่ยก็อะไรที่ว่ามันมากเกินพอดีก็ให้ควบคุมสักนิดหนึ่งนะสำหรับชาวราศีเมษเนี่ยสำหรับคนที่มีคู่เนี่ยก็ระมัดระวังอะไรที่ว่ามันเลยเถิดนะหรือว่ามันเลยเบอร์ไปหน่อยนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับชาวราศีเมษนะครับ